มาเอ๊ะน่ารักจังเลยแต่ละตัวนะ
เอางบประมาณตรงนี้มาลง นะครับ อันนี้ผมสนุนให้ตั้งเพิ่ม
น่ารักใจเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
จะเอางบกลางซึ่งมีตั้งหกเจ็ดแสนล้านนั่นน่ะเอามาช่วยก็ยังได้
โอ้โห แต่ละ อืมให้ให้เข้ามันเล่นไปก่อนเข้ามันอยากเล่น
ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าโครงการนี้บรรลุตามเป้าหมาย
มีตั้งหลายตัวน่ะ
ท่านประธานที่เคารพครับ พี่น้องตะวันออกเฉียงเหนือ 20 จังหวัดจะมีน้ำใช้ทั้งปีครับ
เข้าอุ่นอ่ะ
ในขณะเดียวกันนั้นก็จะเลยมาแม่น้ำป่าสัก ซึ่ง
อะไรอ่ะอุ่น
ที่อยู่ริม
ไหนเต้าหนูอยู่ไหนไปเอา
ทางตะวัน
อืม
เต้ามา
ตกของเทือกเขา
โอ้โหสนุกใหญ่เลย
อืม
ภาคตะวันออก
ป้าขอเล่นหน่อยนะ
ก็จะต้นน้ำชีก็จะลงไปทางภาคอีสาน
ป้าขอดูหน่อยไม่ได้เหรอโอ้ยไม่ได้เลยเหรอขอดูหน่อย
ถ้าตะวันตกน้ำชีก็จะลงมาเพชรบูรณ์และ
นะขอดูหน่อยเดียวโอ้โหไม่ให้ดู
โครงการนี้นะครับถ้า ใจปั้มรัฐบาลใจปั้มจัดสรรงบประมาณกลางที่มีห้าหกแสนล้าน
วิ่งหนี ไม่หวง ไป ละ
เอามาทุ่มให้ประมาณไม่เกินหนึ่งแสนล้าน
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้ยสวยจังเลย
พี่น้องชาว
ของใครวะเนี่ยเออเหอะสวยจังเล
อีสาน 20 จังหวัด และภาคกลางอีกเกือบ 20 จังหวัด
ย โอ้
มันก็จะไปที่เขื่อนป่าสัก
ยมันน่าน่ารักจริงๆเนาะเอ้ย
ป่าสักก็จะระบายน้ำไปที่เขื่อน
มาเร็วมาเร็ว
พระรามหกดังที่ผมกราบเรียนไปแล้วท่านประธานครับ
เอ้ยเอ้ย
พี่น้องชาวอีสานก็ภาคกลางก็จะมีน้ำใช้ตลอด
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เออ
น้ำคือชีวิตครับท่านประธาน
โอ้โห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 
ถ้าหากไม่มี
โอ้
มาเอามาชวน
ประชาชน
ยฉัน
เล่นมา
ไม่มี
มาเล่น
ชวนเล่น
หรือไม่มีน้ำ
อันนั้นน่ะ
บริโภค
อันนั้นน่ะ
ถามว่าจะอยู่ได้ไหม
อันนั้นน่ะ
อยู่ไม่ได้แน่เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องกราบเรียนด้วยความว่าการจัดสรรงบประมาณนั้นเนี่ยไม่สมดุล
อันนั้นน่ะ ขอเล่นด้วยสิ ขอเล่นหน่อย
หมายความว่าวันนี้พรรคพวก
ขอดูหน่อยอ่ะ
อยู่กระทรวงไหนก็ใส่ไปที่มันสามารถ
ไอ้เหรอขอดูหน่อย
นำเกิดมาได้มากที่สุด
อือหือมันน่ารักจริงๆเลย
นั่นคือ ข้อที่จริงที่ประชาชนเขาก็รู้เพราะฉะนั้นผมอยากเห็นการบูรณาการบริหารจัดการงบประมาณ
ต๊อก ใจ
แม้แต่กรรมาธิการก็ไม่ได้มองเห็นตรงจุดนี้
อ๊ะ ไอ้หน่ะ
นะครับ
คางด้วยอ๋อ
ไม่ได้มองเห็นที่จุดนี้เลยว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนอย่างไร ถ้าหากว่าโครงการการผันโขงเลยชีมูลป่าสัก
โอ้ ยของหนูเหรอลูก หนูชอบตัวแดงแดงเนี่ยเหรอ
นะครับสามารถทำได้สำเร็จภายในไม่ช้า
ตัวนู้นสวยกว่ามั้ง
ประเทศไทยจะเป็นเมืองมหาอำนาจ
ข้าวเหนียวอยู่ไหน
ทางด้าน
เอาข้าวมาวาง
เกษตร
อุ่นมาเอาดิ เนี่ย
แน่นอนครับ
ไปไปเอามาดูแล้วตัวนั้นมา
วันนี้เราส่งอาหาร
แล้วตัวสีม่วงมาให้มาดูหน่อย
อบผลไม้ส่งให้ยุโรป
มาไปเอาแล้วนะ
หลายประเทศ
มาไปเอาแล้วนะ
ไม่มีดินที่อุดมสมบูรณ์เหมือนประเทศไทยครับ
น้องยืนงงอยู่เนี่ย
และถ้าหากว่าโครงการทรัพยากรพัฒนาทรัพยากรน้ำแห่งชาติท่านได้วางแผนได้ศึกษาข้อมูลเดิมที่มีอยู่แล้วนั้นเนี่ย
ตัวนี้น่าเล่นกว่า ไอตัวนี้น่าเล่นกว่าว่ะ
ผมเชื่ออย่างยิ่งว่าประเทศไทยจะเป็นมหาเศรษฐีได้ ประชาชนจะไม่เดือดร้อน วันนี้ท่านประธานก็ทราบดีว่า
แต่ไปเอามาเร็ว
พี่น้องประชาชนเราตกงาน
เร็ว
ไม่น้อยกว่า
นิ้วเขี่ยมาเร็ว
แปดเก้าแสนล้าน
โอ้จะเล่นยังขี้เกียจ
สองคนสามีภรรยาก็เท่ากับเก้าสิบเก้ากับสองสิบแปดสิบแปดล้านคน
เฮ้ย
กระโดดตุ้ม
ไม่รวมถึงลูกหลาน
ขอดูหน่อย
จะอยู่ยังไงครับ วันนี้พี่น้อง
ขอเล่นหน่อย
ประชาชนที่อพยพไปอยู่
แม่
ในภูมิภาคบ้านเกิดเมืองนอน
ขอดูหน่อยอะ
ก็ไปทำมาหากิน
เอ
ก็สามารถจะปลูก
อ กูละกลัวมัน
ทำหน้าจริงจังไปละพี่อุ่น
บอล
ไอ้
ได้ส่วนเกินที่เอา
โอ้ ไอ้
จำหน่าย
บางทีมันโมโหนะ เราเลิกแล้วมันยังมากัด
ยังอารมณ์ค้างอยู่
เออ
ผมไม่มั่นใจ
ไอ้
ว่าการบริหารจัดการตรงนี้จะบรรลุตามเป้าหมาย
จะเอาตุ๊กตานู่นน่ะ เอา
ถ้าจัดสรรงบประมาณแบบนี้
เนี่ย
กี่ปีกี่ปีก็แบบนี้
เมื่อวานนี่เอาริบบิ้นมัดปากมาแล้ว
ปีหน้าก็จัดแบบนี้เพิ่มเติม
อืม
มันแขนมาก
นิดหน่อย
เลิกเลิกมัดแล้วนะมันโดดใส่
ท่านประธานครับ
อืม
ผมขอ
กัดถ้าเอาเป็นเอาตาย
ฝากไปถึงกรรมาธิการทุกท่าน และฝากไปถึงรัฐบาลที่รับผิดชอบเกี่ยวกับปัญหาด้านเกษตร
อืม อืม
แต่น้ำดินน้ำน้ำดิน มีน้ำมีดิน มีดินไม่มีน้ำดินเป็นดินเสียดินเค็ม
น้องใหม่ไปเล่นกับเขาสิ
แน่นอนครับ
ซ่อนอะไรตรงนี้เล่า
เกษตรกรก็ต้องต้นทุน
น้องใหม่เร็วไปเล่นกับเขาเร็ว
ก็ทำให้ขาดทุนอย่างไรก็ตามครับ
อู้อาม่าอาม่า
ฝาก รัฐบาลไปปรับแปลงเปลี่ยนแปลง
น้องใหม่เร็วเนี่ย
ใช้ความกรุณาครับจัดสรรงาน
อืม อืม นี่อ่ะ
ไปลงการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ
น้องใหม่อะ
ขอบคุณครับ
ไอ้บ้าไอ้เบอร์ห้า
ต่อไปคุณสาธิตคุณหนองเตยครับ
ไอ้เบอร์ห้า
มันแต่มันไม่หยิบมันไม่หยิบเองเหรอ
ท่านประธานที่เคารพ ผมสาธิต
อืมอืม
วงศ์หนองเตย
ไปเอาไปหาตัว
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ผมได้เสนอปรับลดงบประมาณไว้ในส่วน
ไหนวะ ไปไหนแล้วของมันอะ ไปฆ่าไปไว้ไหนล่ะ
อ้าว
ของมาตราเจ็ดสำนักนายกรัฐมนตรี
คือไปฆ่าของตัวเองมาเหรอ
อืมไปฆ่าข้างใน
ด้วยความตั้งใจที่จะ
โอ
มันอะ
อภิปราย
้ย
งานในส่วนของสำนักงาน
ว่าเหมือนเราก็มีนะเออ
สภาพัฒนาการ
อืม
ไปไหนแล้วอะ
เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นการเฉพาะ
อ่ะแล้วทำไมไม่เล่นล่ะของตัวเองอ่ะ
ความจริงแล้วสภาพัฒน์
ไปไหนล่ะ ไปไหนไว้ในบ้านมันแล้วป่ะ
มีหน้าที่เสมือนกับเป็นสมองให้กับรัฐบาล แต่ว่าในช่วงระยะเวลา 4-5
ตัวใหม่นั่นตัว
ไม่ใช่นี่
เดือน
ใหม่
ของใหม่หมดเลย
ที่ผ่านมานี้ รวมไปจนกระทั่งถึงปีงบประมาณ
พี่ตุ่มเขาให้มาน่ะ
เขาให้มาสามตัว
64 ที่จะถึงนั้น รัฐบาลได้มอบหมายหน้าที่เป็นพิเศษ
เอ้ย
ให้กับสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ห้ามขาดนะมีบอกว่าน้องอุ่นไม่ทำขาด
ซึ่งเป็นไปตามพระราชกำหนด ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน
ตุ้ม
เพื่อแก้ไขปัญหา
ไอ้ ขอหน่อย
เยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมที่ได้รับผล
มา ไอ้
โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
น่ากลัวมากเลย
หรือที่
ว้าย
พรกกู้เงิน
กลัว
ซึ่งในส่วนของพรกฉบับนี้นั้นเนี่ย
อ้ายกลัวกลัว เอาคืนไปแล้ว
พูดถึงตัววงเงินที่กู้ไว้ประมาณ
เอาคืนไปแล้ว
น้องใหม่ไปเร็ว น้องใหม่ไปเล่นกับเขาเร็ว
กูละกลัวมันอ้ายอ้ายอ้าย
มาเร็ว
ส่วนที่หนึ่ง
อี
อืม
คือ
อ้วน
นิสัยเสีย
กระทรวงสาธารณสุข
คืนไปแล้ว
45,000 ล้าน
นิสัยไม่ด
ส่วนที่สองก็คือีเยียวยาให้กับประชาชนในกลุ่มต่างๆ
ไป
อีก 550,000
อืม
กูไม่ไว้ใจมึง
แต่ตัวที่ผมจะเน้นเป็นพิเศษและเกี่ยว
นางเนี่ย
พรก กู้4แสนล้านบาท ผมเรียนท่านประธานครับว่า
เนี่ย
ตามพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลัง
เอ้ย
น้ำลาย
สำนักงานสภาพัฒน์ถูกกำหนดเอาไว้
มีแต่น้ำลายแยะ
ในมาตราที่ 7 ก็คือไปเกี่ยวข้องกับในส่วนของคณะกรรมการกลั่นกรอง
แม่รังเกียจที่สุด ตัวนี้ล่ะ อ่ะตัวนี้ได้ปะเออวางบนนี้ก่อน
และอนุมัติการใช้เงินฟื้นฟู
วางไว้บนนี้ เออแล้วเดี๋ยวค่อยเล่น
แปลว่าเงิน 4แสนล้านเนี่ย
พี่ใหม่เร็ว
ตัวสภาพัฒน์จะรับ
พี่ใหม่มาเล่นกับเขา
อย่าให้หล่น
ผิดชอบ
อย่าให้
ในส่วนของ
แม่เรียกพี่ใหม่หน่อย
หล่น
การเป็นประธาน
อย่าให้หล่นวางไว้
กรรมการ ของคณะกรรมการกลั่นกรอง
ไม่มา
คือตัวเลขาสภาพัฒน์
ทางนี้ลูก
ก็จะมีองค์ประกอบเป็นคณะกรรมการอยู่ด้วย
อย่าไปผ่านมันมันวิ่งอันตรพานอยู่
แต่ว่าในส่วนของเลขา
มานี่ลูกไหมมาทางนี้
ก็เป็นคนของสภาพัฒน์ที่สำคัญก็คือในพรกกู้เงินมาตรา 7กำหนดให้สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
พี่อ้นทำหนูอ่ะลูกพี่อ้นทำหนูอ่ะอืมน่าสงสารจัง
รับผิดชอบงานวิชาการ และธุรการของคณะกรรมการ
เอาเอาเขาเข้าตรงนั้นก็จะเข้าบ้าง
กลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ด้วย
ดูหุ่นหน่อย
ที่สำคัญกว่านั้นอีกก็คือว่า
ก็มันนอนมันทุกวันอะตรงนี้
รัฐบาลได้ออกระเบียบ
แหม
ที่เขา
สำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการดำเนินงานตามแผนงานโครงการเรื่องเงินกู้เนี้ย
แม่ว่าแม่เลือกเอาของมาไว้ตรงนั้น เร็วเร็วเร็วพูดตัวไหนได้ไหม
กำหนดเอาไว้ ในข้อ 12 ว่า
อื
ในการใช้จ่ายเงินกู้
ม เอาตัวนี้ดีกว่าเอาตัวนี้ดีกว่าเอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่าเอาตัว
ภายใต้วงเงินแผนงานที่ 3 ก็คือ4แสนล้านเนี่ย
ก็ตัวนู้นสิคนละตัวน่ะโอ
ให้สำนักงานสภาพัฒน์เป็นคน้จัดทำกรอบนโยบาย การฟื้นฟูเศรษฐกิจ
กินน้ำก่อน
เหนื่อย
และสังคมของประเทศ ผมยกเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าตอนนี้
โมโหอีกไอ้กัดมือกู
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า จริง ๆแล้วตัวพรกฉบับเนี้ยที่กู้เงินเนี่ย
อื มอืม
ลงราชกิจจาไปเมื่อวันที่ 19 เมษายน ปี 63 วันที่ 21 เมษายน
อืมเอาเอาตัวนั้นน่ะ อืม
ครม.เห็นชอบร่างระเบียบสำนักนายก
อื ม
ว่าด้วยการดำเนินงานตามแผนงานโครงการเงินกู้
เดี๋ยวนะ เออ
สภาพิจารณา
อ
เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม
ื ม
63 อนุมัติเมื่อ
หาอะไรมามัดปาก
31 พฤษภาคม
มัด
ปี
มัดไว้อย่าง
ดู
63 รวมระยะ
นี้เลยมัด
สายตา ดูสายตา
เวลาที่มีการประกาศพรกไปแล้ว
มัดที่แน่นๆ
เฉพาะที่ผ่านสภามาเนี่ย
เอาเชือกเนี่ยมัด
มาถึงวันนี้
ปาก
108 วัน
มันโกรธนะทำมันอะ
ถ้านับ ที่ลงราชกิจจานุเบกษา
มัดอย่างนี้เลย
รวมแล้วมาถึงวันนี้
มัดยันเลย
150 วัน
มัดอย่างนี้
มีโครงการที่เสนอเข้ามา
จะเออจะเออจะเอ
แล้วไปย่างอ่ะ
ประเทศนะครับ
อ แล้วเอาไปย่างไฟ
ทั้งจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆ และในส่วนของ
ย่างกินให้มันอร่อยอร่อย
46,411 โครงการ
อ
เป็นืเงิน1ล้าน4แสนล้านบาท
ม กูต้องหาคุมดีๆก่อน
หลายฝ่ายตั้งความหวังไว้เยอะครับ
อ
ว่าเงิน4แสนืล้านบาทนี้จะไปฟื้นฟู
ม
ไปเยียวยา ไปจ้างงาน ไปสร้างงานให้กับประชาชน
น่ากลัวมาก
แต่
อืม
150 วันที่ผ่านไปครับ
อืม
มาถึงวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมา ที่น่าตกใจมากก็คือว่า
อืม อื ม
แผนงานในโครงการกลุ่มที่หนึ่ง
อ้าย
คือไปให้กระทรวงสาธารณสุขนี่ใช้ไปเกือบหมดนะครับ
อืม
กลุ่มที่
โอ้โห
ห้าหมื่นล้านนั้น ตอนนี้ใช้ไปแล้ว
อืม
ทำงี้ได้เหรอ
ใจร่มๆ
ในส่วนที่เป็นโครงการช่วยเหลือเกษตรกรแสนห้าหมื่นล้าน ซึ่งกระทรวงเกษตรเสนอ ใช้ไปแล้วแสนหนึ่งหมื่นกว่าล้านบาทก็เกือบหมดนะครับ
ก็ไหนอะเขา หรือว่ามันไปเอาตุ๊กตา
แต่ส่วน
แม่ โอ้ยโอนเล่นแรงเล่นแรง
จนถึงวันที่ 14 กันยาคือเมื่อวาน
อีอ้วน
อนุมัติไปได้เพียง
อะเฮ้ยมันจะ
45,000 กว่าล้านบาท
เดี๋ยวมันกลับมาเอาเรื่อง
เหลือกรอบวงเงินอีก 300,000 กว่าล้านบาทที่ยังไม่อนุมัติ
อ้วน
ที่สำคัญก็คือว่า
จะตายไอ้
การที่อนุมัติไป 45,000 กว่าล้านเนี่ย
เนี่ย
เบิกจ่ายไปได้เพียง
เนี่ย
1,000 ล้านบาทเท่านั้นเอง น่าตกใจมาก ในเวลาที่สภาพิจารณาพรกเงินกู้4แสนล้าน เราบอกว่าถ้าตั้งใจจะ
อ๋อ อ๋อ
เอ้
เอาไปจ้างงาน
ย
เอ้ย
เอาไปสร้างงานให้เกิดขึ้น กับคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ที่ผ่านมา แต่ผ่านไปถึง 5 เดือนครับท่านประธานครับ อนุมัติโครงการไม่ได้เพียง 45,000 ล้าน ในคณะกรรมาธิการซึ่งพิจารณาเรื่องนี้
กัดมือ
เชิญสภาพัฒน์มา สภาพัฒน์บอกว่าปัญหาก็คือโครงการที่เสนอมามีปัญหา
สู้กัน
เช่น
สู้กันสู้กัน
ไม่เข้าเงื่อนไขตามท้ายพระราชกำหนดบ้าง
ว้ายช่วยด้วย
ไม่เป็นไปตามกรอบที่มีการกำหนดบ้าง
ว้ายช่วย
ประเด็นก็คือสภาพัฒน์ขณะนี้ทำตัวเหมือนกับเป็นอาจารย์ที่ตรวจข้อสอบตามโครงการต่างๆ
โอ้ยกัดข้อมือ
ที่ผ่านมา แล้วส่วนใหญ่โครงการไม่ผ่านตีกลับครับ นี่คือปัญหาครับสำนักงบ
ดีนะ
เอ้ย
ประมาณ
ไอ้เนี่ย
สภาพัฒน์และกรมบัญชีกลาง
อืม
ก็ทำงานไม่ค่อยประสานงานกันมากนัก
เอ้ย
สำนักที่ซึ่งมีหน้าที่กู้เงินมา เตรียมเงินกู้เอาไว้ถึงหกแสน
โอ้
ตอนนี้ปรับลดลงเหลือสามแสนกว่าล้านเพราะเบิกจ่าย
เดี๋ยวก่อนดูอะไร
เอาแล้ว
ได้น้อย และอนุมัติโครงการไปได้ช้า
นับดิ
แม่เอาเหยื่อให้หน่อย
มาก เพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น
อืมเขาถ่ายวิดีโออยู่ยุ่งจัง
กับโครงการ4 แสนล้าน ถึงไม่แปลกเลยครับว่าทำไมตอนนี้คนที่ได้รับผลกระทบ
ดูอะไรอ่ะ
ไอ้ทูอ่ะมันบอกอะไร
จาก ไวรัสโคโรนา โควิดเนี่ย
มันมีอะไร
โมโห
ปัญหากันทุกงานก็เกิดขึ้น ที่สำคัญคือในเอกสารสภาพัฒน์เองบอกว่า โครงการที่อนุมัติไปนั้นทั้งหมดเนี่ยจะจ้างงานได้เพียงหนึ่งแสนกว่าคนเท่านั้นเอง ทั้งทั้งที่มีคนตกงาน
ก็มันยังไม่ถึงวันไม่มีอะไร
หลายล้านคนครับ
มันก็พูดไปเรื่อยมันก็จะไลน์มาเรื่อยๆมันก็จะ message มาเรื่อยๆนั่นแหละแม่อะ
ผมจึงหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา และจะฝากเสียงนี้ไปถึงรัฐบาลว่า ถ้าเหตุการณ์ยังเป็นแบบนี้ รัฐบาลต้องตัดสินใจเชิงนโยบาย
เฮ้ยอีเปียกมึงกอดกูแรงแรง
ว่าตัวเงินกู้สี่แสนล้านเนี่ยตัดสินใจให้มีการอนุมัติโครงการที่เร็วขึ้นได้
น้องใหม่ไปดิ ไปเล่นกันเร็ว
ทำการ
แรงจัด
หรือไม่
มานั่งอะไรตรงนี้เนี่ย
ต้องปรับเรื่องการเบิกจ่ายครับ ถ้าห้าเดือนเบิกได้พันล้าน สิ้นปีนี้เบิกได้ไม่ถึงหมื่นล้าน
ได้ให้ภูมิดูมัน
คนได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนา
ไล่ปุ่มเปิดไฟลงรถปิดหรือเปล่า
อยู่ไม่ได้แน่นอนครับ
ปิดแล้ว
คนที่ตกงานก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือแน่นอนครับ
แล้วล็อกบ้านยัง
สี่แสนล้านที่เราทำเงินกู้ไปจะสูญเปล่าครับท่านประธานครับ
ห้องปลาหลอกยัง
ผมเป็นห่วงครับ
อย่า
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ภูมิดูลูกเมือง
ต่อไปนางสาวเบญจาแสงจันทร์ครับ
อ้วน
ไปตกไอ้
เอ้า เมื่อกี้เล่นตุ๊กตาอยู่ดีๆทำไมเปลี่ยน น้องใหม่ไม่ไปเล่นกับเขาอ่ะลูก
ไป
อืม
อืมโอ้ย
เล่นกับพี่อุ่นปะ
ผมก็จับตุนแรงเลย
โอ้โห
อื มอืมกัดแม่งตายตีแม่งตายทั้งหลายมึงตกพ่อมึง
โอ้ยอ่าอ่า
จัดการ
ที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
เอ อโยคะโยคะ
เลขาธิการนายกรัฐมนตรีค่ะ ขอสไลด์ด้วยค่ะ
โอ้
ข้อสังเกตประการที่หนึ่งนะคะ
ย
ก็คือว่า
โอ้ย
หน่วยงานอย่างสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
โอ๊ย
มีการของงบประมาณ
ไปเรียกตำรวจมาได้ไหม
ค่าพิมพ์ใบประกาศนียบัตรกำกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์และสัญญาบัตรในปี
เจ้าหมาอันธพาลเนี่ย
61 ปี 62 และปี
โอ้ย
63 โดยมีการของงบเข้ามาปีละ
อีเป๊กมึงอย่าเปิดให้มัน
9 ล้านบาท และมีการเบิกจ่ายค่าพิมพ์ ใบประกาศนียบัตรทุกปี เช่นเดียวกันกับ
โอ้ย
งบ
ไม่จบง่ายๆเลยนะเนี่ย
ขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่จะขอจัดสรรงบ
อืม
และในปี 61 มีการใช้จ่าย
โอ้ย
อย่าเลียสิมันเลอะอะลูก
เงินไปจำนวน
ไป
อ้า
530 ล้าน
เล่นกับพี่อุ่นปะเล่นกับพี่อุ่นเออ
และปี 62 ก็มีการ
โอ้มึงดูมัน
กัดตูดพี่อุ่นเลยเร็ว
ใช้จ่ายเงินไปในจำนวน 131 ล้านบาทค่ะ
พี่ใหม่เร็ว
อะ
แต่ข้อสังเกตก็คือว่า
ไอ้กองให้ตาย
มีการเบิกจ่ายเงินจริงในปี
เออใหม่เมื่อยมาก
61 และปี 62 รวมทั้งสิ้น
อืม
646 ล้านบาท แต่ในหนังสือเอกสารประกอบการชี้แจงที่หน่วยงานรับงบชี้แจงมานะคะ
โอ้ ย
กลับระบุว่า
เฮ้ย
ในปี 61 และปี 62 ไม่มีพิธีพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะ ดังนั้นในปีนี้ดิฉันเห็นว่า
อย่าเปิด เปียก
หน่วยงานรับงบมีการตั้งของงบเข้ามาอีกครั้ง
อย่า
ก็อยากจะขอคำมั่นจากท่านนะคะว่าปีนี้ท่านจะมีการพระราชทาน
มองกล้องด้วยเหรอ
อีเปียก
เครื่องราชอิสริยาภรณ์แล้วใช่ไหมคะ ถ้ายังไม่มีในห้วงเวลาเช่นนี้
โอ้ ย
ดิฉันก็อาจขอให้ตัดงบประมาณส่วนนี้ไปก่อน
อืม
จะเป็นการเหมาะสมกว่าไหมคะ
น้อยโอ้ย
ในประการที่สองนะคะ หน่วยงานรับงบอย่างสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ได้มีการขอเสนองบประมาณค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับ
น้อย โอ้ ย
การส่งกำลังบำรุงม้าทรงประจำพระองค์1ล้าน8แสนบาทซึ่งก็เป็นที่สังเกตอีกเช่นกันนะคะ
โอ้รักกัน
ว่างบประมาณนี้มีความซ้ำซ้อนหรือไม่
โอ้รักกัน โอ้โอ้รักกันรักกันโอ้ดีกันแล้วนะ
เพราะงบประมาณที่เกี่ยวกับการส่งกำลังบำรุงม้าทรงประจำพระองค์นี้
โอ้รักกันรักกันรักกัน รักตีต้องใจเลย
ก็มีหน่วยงานกองทัพบกที่เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในการถวายงานด้านการทรงม้าแด่พระและยังมีสำนักราชเลขานุการในพระองค์
ขึ้นมานั่งบนตัวอาม่าแล้วเนี่ย
ที่ถวายงานด้านการทรงม้าโดยตรงอยู่แล้ว การขอจัดสรรงบประมาณจากหน่วยรับงบแบบนี้
ให้น้ำก่อน เดี๋ยวของเล่นนะ
จะเป็นการตรงกับ
จัดการ
ของ
ภารกิจหรือไม่คะ
แม่งเลย
ของเล่นอยู่ไหนวะ
และงบประมาณที่ขอจัดสรรเข้ามา จะเป็นการซ้ำซ้อนกับหน่วยงานรับงบอื่น
ตุ๊กตาก่อนเร็ว
ที่ถวายงานอยู่แล้วหรือไม่
น้องอุนตุ๊กตาอยู่ไหนเร็ว
จะเป็นการทำให้ไม่สอดคล้องกับการบริหารงบประมาณแผ่นดินหรือไม่คะ
ให้น้ำก่อน นักมวยอะไรวะ
ส่วนในประการที่ 3 นะคะ
เตะตูด
หน่วยงานรับงบอย่างสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
จัดการ
ก็ได้มีการขอเสนองบประมาณค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับค่าซ่อมบำรุงเครื่องบิน และเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง
ไปไหนไปฉี่
จำนวน 1,969 ล้านบาท ดิฉันขอตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะว่า
มาหันหน้าแล้ว เร็วเร็วเร็ว
งบประมาณที่สำนักเลขานายก
อ้ายมาแล้ว
ตั้งงบเข้ามามีความซ้ำซ้อนหรือไม่คะ เพราะงบงบประมาณนี้ในการถวายการอารักขาในเรื่องของยานพาหนะ
นะ
มีหน่วยงานที่จัดงบประมาณดูแลส่วนนี้หลายหน่วยงานอยู่แล้วนะคะ
จัดการ
ไม่ว่าจะเป็น
หน่วยงานส่วนราชการในพระองค์ ที่มีหน้าที่ถวายการดูแลให้กับพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์อยู่แล้ว
จะตายมึงตายเลย
หรือไม่ว่าจะเป็นเหล่าทัพต่างๆ ที่มีหน้าที่ถวายการอารักขาเมื่อเสด็จไปยังที่ต่างๆ
เอาของเล่นไปขายดีกว่า
อยู่แล้วใช่ไหมคะ อีกทั้งงบประมาณส่วนนี้นะคะ
ฟังมันให้ตาย
เมื่อเทียบกับปี 61 มีการของงบเข้ามา 1,295 ล้าน
ดูแนวด่า
ของหนูเหรอมีซื้อให้เห
ปี 62
ตีให้
รอมีไม่ได้ซื้อให้พี่ตุ่มให้ต้องไปขอบคุณด้วยนะรู้เปล่า
มีการของงบเข้ามา 1,463 ล้าน และปี 63 ก็มีการของงบเข้ามาที่
เจอให้ตายเลย
1,565 ล้านบาท ซึ่งจะเห็นได้นะคะว่าในช่วงของรัฐบาลคุณประยุทธ์เนี่ย
ตีให้ตายเลยเนี่ย
งบประมาณนี้มีการเพิ่มขึ้นถึง 52 เปอร์เซ็นต์
ตีตัวไหนตีตัวนี้ตีตัว ตีอ้าว
ภายในระยะเวลาเพียงแค่สองปี ซึ่งนั่นเท่ากับว่างบประมาณตัว
อ๋อของหนูเหรอ
ทำไมเป็นของหนูเร็วจังเลย
นี้เพิ่ม ปีละเปอร์เซ็นต์
ตีให้ตายตี
ของ
เลยนะคะ
ให้ตาย
พี่ใหม่ตัวหนึ่งนะ
เป็นการเพิ่มขึ้นที่รวดเร็วกว่าอัตราการเพิ่มของงบประมาณแผ่นดินซะอีก และเพิ่มขึ้นกว่าอัตราการเติบโตของ
ตี
GDP ด้วยนะคะ
อืม
ดังนั้นนะคะท่านประธานคะ
อืมมา
งบประมาณสามรายการที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วนะคะ ดิฉันจึงขอตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะว่า
อย่า
การขอใช้งบประมาณของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี และเลขาธิการนายกรัฐมนตรี อาจจะมีความซ้ำซ้อน ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบ
เจอกัน
และอาจจะมีข้อกังขาถึงความโปร่งใส
เหนื่อย
ต่อการใช้งบประมาณของหน่วยงาน
เอาแค่นี้ออก